เข้าใจนะ นี่ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติที่องค์ในหลวงรอเก้า ที่พระองค์ทนุบำรุงพุทธศาสนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองมาตั้งหลายปีในการครองราชย์ของพระองค์ จนวันที่สิบสี่ตุลาคมนะใช่ไหมเนาะพระองค์ก็เสด็จสวรรคต เข้าสู่สวรรคาลัยนั่น ตอนนี้ก็เหลือไว้แต่ความทรงจำหรือคุณงามความดี ความมีพระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย แล้วก็มีต่อพุทธศาสนาพระองค์ไม่มีคำว่าด่างพร้อยไม่ว่าศาสนาไหนอยู่ในประเทศไทยพระองค์ทนุบำรุงดูแลรักษาอย่างดีไม่เข้าไปก้าวก่าย ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ เนี่ยก็ถือว่าวันนี้เป็นวันเลิศวันประเสริฐวันพ่อแห่งชาติ วันที่เราระลึกถึง อุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของ องค์ในหลวงรอเก้านั่นที่พระองค์ทนุบำรุงพุทธศาสนามากี่ปีแล้วในการครองราชย์ของพระองค์ไม่มีคำว่าด่างพร้อยประเทศชาติบ้านเมืองก็ไม่มีคำว่าด่างพร้อยดูที่นั่น นั่นแล้วก็หรือว่า เราได้ยินได้ฟัง คนสมัยใหม่พูดแล้วมันก็เลยก็เทือนใจนั่นแล้วก็เลยซัดนะประมาณนี้แหละ อันนี้ไม่เข้าไปก้าวก่ายทางการเมืองนะ เห็นไม่อยากเห็นลูกหลานมายุ่งกับศาสนา ไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาปก็เอาที่พวกเธอทั้งหลายก็จะฆ่ากันก็จะสมสู่อยู่กันเหมือนหมูเหมือนหมาก็ไม่มีใครว่าใช่ไหมล่ะอันนี้จะมายุ่งกับศาสนาที่ ประเทศที่เขาเจริญรุ่งเรืองเขาไม่เห็นว่าเขายุ่งกับศาสนา เขาเขายกศาสนาเป็นใหญ่เป็นเลิศอยู่ก็เหมือน พวกฝรั่งอย่างนั้นก็เลยเหมือนพวกอเมริกาอย่างนี้กับพวกเขตยุโรปอย่างนี้ยิ่งเอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติประจำประเทศประจำรัฐของเขาอยู่นั่นแล้วจะว่ายังไงล่ะนี่มันบ้าบอคอแตกหรือไง นี่พวกของกลุ่มของอิสลามเขาเอาศาสนาเป็นตัวบกฎหมายปกครองประเทศชาติบ้านเมืองเขาเลย เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเปรตเป็นผีกันได้ไงเนี่ยมันเด็กมันเกิดเมื่อวานนี่เขาว่างี้นะเนี่ยพูดให้ลูกให้หลานฟังไม่เข้าไปก้าวก่ายการเมืองนะแต่ไม่อยากเห็นมายุ่งกับศาสนาไม่ใช่อะไรหรอกก็พากันทำไปที่ใช่ไหมเฮี้ยวเฮี้ยวก็เฮี้ยวเฮี้ยวไปเนี่ยพอเราลึกถึงองค์ในหลวงรอเก้าผู้มีพระเมตตาที่สูงส่งนั่นที่ดูแลพุทธศาสนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อมาต่อมาจนถึงวันวาระสุดท้ายของพระองค์ที่เสด็จสวรรคตเข้าสู่สวรรคาลัยนั่น แล้วก็ระลึกถึง นั่นพระเมตตายิ่งใหญ่ ของพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้านั่น ผู้ที่อุบัติขึ้นเพื่อให้สัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุรู้จักบุญรู้จักบาปรู้จักสิ่งไหนควรไม่ควรรู้จักกาลเทศะสอนให้รู้บุญรู้บาปสอนให้รู้นรกรู้สวรรค์รู้เทวดารู้พรหมโลกรู้อรูปพรหมและรู้ถึงอริยบุคคลโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์นั่นเห็นไหมล่ะถ้าไม่มีพุทธเจ้าก็จะมีคนรู้จักบุญรู้จักบาปหรือศาสนาอื่นเราก็ไม่ไม่เข้าไม่ก้าวก่ายนั่นนี่เราพูดถึงเฉพาะพุทธศาสนา เมื่อพระองค์อุบัติขึ้นพวกเราจึงรู้บุญรู้บาปรู้ว่านี่คือพ่อนี่คือแม่นี่พ่อแม่สมควรที่จะกราบที่จะไหว้ที่จะตอบแทนอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นั่นผู้เป็นพ่อของประเทศชาติบ้านเมืองก็คือในหลวงหรือราชาพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เราก็ต้องปกป้องดูแลรักษาพระองค์นั่นเพราะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยประเทศชาติที่มีความมั่นคงด้วยชาติศาสนาสถาบันนั่นนั่นก็ลงตรงนั้น นั่นศาสนาพุทธนี่เลิศนี่ประเสริฐนะลูกนะสมณโคดมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นพ่อด้วยเป็นแม่ด้วยเป็นครูด้วยเป็นศาสดาผู้สอนสามแดนโลกธาตุด้วยนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเลอะเลอะเทอะเทอะหรือว่าเรื่องว่าโบราณโบราณหรือเรื่องว่าล้าสมัย ถ้าว่าล้าสมัยทำไมอ่ะพุทธศาสนาจึงเจริญรุ่งเรืองในพวกฝรั่งในพวก โน่นในพวกไอ้เขตยุโรปล่ะเขาก็เอาพุทธศาสนาไปทำเป็นตัวบทกฎหมายและนำหลักคำสอนของสมณโคดมพุทธเจ้าไปเพื่อปฏิบัติเขาก็สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดเจริญรุ่งเรืองด้วยสติกำลังปัญญาอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นรู้จักกาลเทศะรู้จักสิ่งไหนควรไม่ควรอันนี้มันเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศอะไรก็พิจารณาเอานะลูกนะนี่พ่อพูดตามความเป็นจริงนะเนี่ยเมื่อองค์หลวงตาเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนี่เรานี่เหมือนกับขาดพ่อขาดแม่ขาดครูขาดบาที่เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิในปัจจุบันนี้จะพูดเต็มไม่เต็มหน่วยนะเราไม่ได้ไปพูดเรื่องโน้นเรื่องนี้เราเอาสังฆังสรณังคัจฉามิถือว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วว่าเป็นพระอรหันต์มาร้อยปีกับผู้เป็นพระอรหันต์ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ขณะที่ร่างกายแตกสลายก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นไม่ว่าจะเป็นล้านปีหรือกี่ล้านล้านปีหรือกี่พุทธันดรก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิไม่ใช่หรือนั่นไม่ไม่มีคำว่าก่อนไม่มีคำว่าหลังนี่เป็นศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐเราถึงหรือยังนั่น เราถึงเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องมรรคเรื่องผลหรือยังคือเรารู้บุญรู้บาปรู้เรื่องนรกรู้เรื่องสวรรค์รู้เรื่องพรหมโลกรู้เรื่องอรูปภพ รู้เรื่องโสดาสกิทาคาอนาคา และอรหันต์หรือยังเนี่ยนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเป็นของล้าหลังของโบราณนี่เป็นความคิดที่ผิดพลาดมากของสัตว์โลกนี่ พระพุทธเจ้านี่สอนให้คนรู้กาลเทศะสอนให้สัตว์โลกมีสติมีกำลังปัญญานี่พ่อพูดตามความเป็นจริงนะสัตว์โลกนี้ไม่ค่อยมีสติไม่มีกำลังปัญญามีแต่ความคิดของตัวเองที่เป็นความคิดนั่นไม่ใช่ปัญญานะนี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าปัญญานะนี่มันไม่ใช่ว่าปัญญานั่นนี่เป็นความคิดคือความคิดความนึกกึ่งตองของสัตว์เดรัจฉานมันก็นึกมันก็ตึกมันก็ตองของมันมันทำรังอยู่นะมันก็มีผัวมีเมียมีลูกเช่นเดียวกันแต่ไม่ถือว่าเป็นปัญญาเป็นความคิดของมนุษย์และสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุนั่นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นสอนถึงปัญญาปัญญาคือรู้จักกาลเทศะ นั่นรู้จักบุญแท้บาปแท้นั่นรู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักกาลเทศะที่สมควรยิ่งที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชาหรือปฏิบัติองค์ท่านประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีเป็นศิษย์ที่ดี พอถือว่าวันพ่อวันแม่เป็นวันเดียวกันวันครูบาอาจารย์ก็เป็นวันเดียวกันถ้าใจมันรวมลงที่มหาบุญมหากุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่พูดให้ลูกให้หลานฟัง นั่นไม่ใช่ว่าเราจะแยกแตกแยกจะมาคีกันไม่ว่าศาสนาไหนศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีนั่นก็ถือว่าเป็นวันพ่อได้ทุกศาสนาถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมะแต่ทุกคนไม่เข้าใจเรื่องธรรมะที่ธรรมะอยู่ในตำราโน่นนั่นธรรมะอยู่ในการเล่าขานสืบต่อกันมาโน่นนั่นธรรมะอยู่ที่ ที่ตรงวัดวาอารามบ้างอยู่ที่ตรงจุดนั้นจุดนี้บ้างแล้วแต่ที่จะคิดแต่ที่จริงธรรมะที่แท้อยู่ที่ใจของพวกเราที่นำหลักคำสอนของศาสดานั้นๆมาประพฤติปฏิบัติตามนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนี้นี่พูดถึงพุทธศาสนาพุทธแล้วนี่ยิ่งใหญ่ ในสามแดนโลกธาตุไม่มีใครเกินนั่นด้วยความเรียกว่าเป็นผู้มีสติมีกำลังปัญญาที่สอนให้พวกเรารู้จักกาลเทศะ กาลเทศะตัวนี้หลวงปู่หมายถึงรู้ว่ามนุษย์จะต้องเป็นมนุษย์ที่แท้ ที่พุทธเจ้าพูดถึงร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ เดี๋ยวนี้เราเป็นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานไหม นั่นร่างมนุษย์ใจต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์รู้จักกาลเทศะรู้บุญรู้บาปนั่นรู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักผัวรู้จักเมียรู้จักลูกรู้จักครูบาอาจารย์รู้จักที่ต่ำที่สูงนั่นรู้จักเคารพซึ่งกันและกันด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นั้นๆไม่ใช่ว่าเอาเรียกว่าเอาหัวโขนติดในหัวโขนหรือว่า ชนิดที่บอกว่าหลงในลาภสักการะหลงในยศถาบรรดาศักดิ์เตพระพุทธเจ้าให้เคารพกันตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามบุญตามกุศลนั้นๆนั่นมันถึงถูกต้องคือมีความเคารพกันไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายหรือบังเบียดกันหรือว่าตอกย้ำซ้ำเติมใดๆทั้งสิ้นนี่คือความเป็นจริง นี่ให้พูดถึงความเรียกว่า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยธรรมะเนี่ยพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเป็นกี่ร้อยกี่พันกี่ล้านกี่ล้านล้านล้านพระองค์ล่ะถ้าจะพูดถึงตำราที่จะบอกว่ามากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรนั่นที่อุบัติขึ้นแล้วและยังไม่อุบัติขึ้นนี่ถ้าจะพูดถึงเตเป็นหลักความสอนอันเดียวกันก็นึกก็นับว่าเป็นบุญภาวาสนาบารมีของพวกเราเนี่ยที่มีโอกาสเนี่ยที่ได้ เกิดมาทันพุทธศาสนาถึงหากเราไม่พบพระกายหยาบของพระองค์แต่เราก็พบหลักคำสอนที่เลิศที่ประเสริฐ ให้พวกเราน้อมเข้ามา มา ประพฤติปฏิบัตินั่นเพื่อเสริมสติกำลังปัญญาของเราที่มีเพียงนิดหนึ่งแห่งการเป็นมนุษย์ ถ้าผู้ที่ยังไม่เป็นมนุษย์ก็ถือว่ายังไม่มีปัญญานั่นเป็นความคิดที่เป็นแบบเหมือนสัตว์เดรัจฉานเป็นความคิดแบบเปรตอสุรกายนั่นไม่ใช่ความคิดของมนุษย์แต่เดี๋ยวนี้เราเป็นมนุษย์แล้วรู้จักบุญรู้จักบาปรู้จักสิ่งไหนควรไม่ควรรู้พ่อรู้แม่รู้พี่น้องวงศาคณาญาติรู้ผัวรู้เมียรู้ลูกรู้หลานเหลนหลนตัวนี้ถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ส่วนสัตว์เดรัจฉานมันก็จะรู้เพียงนิดหนึ่งว่าเป็นการเลี้ยงดูแลกันอย่างนี้นี่ออกลูกออกเต้ามาหนึ่งก็เลี้ยงดูกันอย่างนั้นอันพอโตขึ้นมาหนึ่งก็สมสู่อยู่กันโดยที่ไม่มีบุญไม่มีบาป แต่มีความรู้หรือถ้าเรียกว่าสัญญาจำได้หมายรู้ของสัตว์เดรัจฉานว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แค่นั้นเองมันไม่รู้บุญไม่รู้บาปนี่มนุษย์เรานี่ต้องรู้บุญรู้บาปแต่ถ้าหากมนุษย์ตนใด หน้าตาหรือร่างกายเป็นมนุษย์แต่ไม่รู้บุญไม่รู้บาปถือว่ากลุ่มนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานกิริยาท่าทางดูดูแล้วก็ไม่ใช่มนุษย์ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไปเสียนี่ ไอ้กลุ่มนี้พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญและไม่โปรดเอาถือว่าเป็นพวกปัทภปรมะแต่มนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์นั้นจะรู้บุญรู้บาปรู้กาลเทศะรู้สิ่งไหนควรไม่ควรนะถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันที่เราระลึกถึง ผู้ที่เลิศผู้ที่ประเสริฐในประเทศไทยก็คือองค์ในหลวงรอเก้าผู้ที่ทนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อมาจนถึงวาระสุดท้ายของพระองค์ที่เสด็จสวรรคตเข้าสู่สวรรคาลัย แล้วก็ระลึกถึงพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้านั่นแม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้วก็ตามแต่หลักคำสอนของพระองค์ยังอยู่ถือว่าพระองค์ยังไม่ได้ตายจากลูกจากหลานไปไหนนั่นแม้เราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วธรรมวินัยนั้นแลเป็นตัวแทนของเราตถาคตนั่นเมื่อเราตถาคตจากลูกจากหลานไปแล้วพึงประพฤติปฏิบัติตามพึงดูแลรักษานั่นอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าเพิกถอนคำที่เราตถาคตได้บัญญัติไปแล้วนั่นนี่คือเป็นความจริงเป็นอย่างนั้นนี่เราพวกเรารู้แล้วเรื่องธรรมะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามที่บุญบาปเป็นยังไงนั่นบุญบาปก็ขึ้นอยู่ที่ใจของพวกเราการประพฤติปฏิบัติที่ใจที่ตรงนั้นเลิศเสียก่อนก่อนที่จะรวมลงมาที่กายและที่วาจาถ้าใจมันไม่สนใจใยดีกับเรื่องบุญเรื่องบาปไม่รู้บุญรู้บาปกายและวาจาก็เป็นการแสดงละครเท่านั้นบุญไม่สามารถไหลรวมลงสู่ที่ใจได้แม้นเวียนว่ายตายเกิดก็มีแต่ทุกขติภูมิไม่มีคำว่าสุคติภูมิเลยเนี่ยถือว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมากเวลาเวียนว่ายตายเกิดจะเข้าสู่ทุกขติภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉานส่วนมาก ไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์ได้เนื่องด้วยว่าใจมันไม่เป็นมนุษย์ แม้นร่างเป็นมนุษย์ก็ตามเมื่อใจมันไม่เป็นมนุษย์เวลาที่ตายแล้วมันก็ไม่ยึดร่างของมนุษย์มันก็ยึดร่างของสัตว์เดรัจฉานยิ่งใจเป็นเปรตเวลาตายจากมนุษย์มันก็ต้องยึดพวกเปรตใจเป็นอสุรกายมันก็ต้องยึดพวกอสุรกายนั่นมันเป็นอย่างนั้นใจนรก นั่นใจมหาเวจีมันก็เวลาตายมันก็ต้องยึดนรกมหาเวจีไม่ได้ไปยึดสุขติภูมินี่คือความเป็นจริงใจตัวนั้นจึงเลิศจึงประเสริฐถ้าเราทำใจให้มันเลิศมันประเสริฐนั่นแต่ถ้าว่าไม่ทำใจให้เลิศให้ประเสริฐใจนั้นมันก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นนรกมหาเวจีต่อไปนี่หลักธรรมะหรือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนลงที่ใจของสัตว์โลก ถ้าเราเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติเราจะมีความเคารพเทิดทูนในศาสดาเอกของไตรโลกธาตุคือสมณะโคดมพุทธเจ้าหรือพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่แสดงผลแห่งพระเมตตาที่เลิศที่ประเสริฐครอบสามแดนโลกธาตุเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมานี่คือสมณะโคดมพุทธเจ้า ถ้าพระองค์ไม่อุบัติขึ้น หลวงปู่จะยกมาที่หลวงปู่เลยหลวงปู่ก็คงไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาป ถ้าพระองค์ไม่อุบัติขึ้น หลวงปู่ก็คงไม่แจ้งแทงตลอดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องมรรคเรื่องผลและเรื่องมหาปรินิพพาน แต่นี่พระองค์อุบัติขึ้นมีอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่มีพระเมตตาที่ยิ่งใหญ่ครอบสามแดนโลกธาตุเราจึงเคารพเทิดทูนชนิดที่บอกว่าฝังลึก ถอนไม่ขึ้น ไม่ใช่ จะไม่ใช้คำว่าถึงใจโดยถ่ายเดียวจะใช้คำว่าฝังลึกถอนไม่ขึ้น แห่งความเคารพเทิดทูนในสมณะโคดมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคมวันพ่อแห่งชาติ แต่วันพ่อที่เลิศที่ประเสริฐขององค์หลวงปู่ก็คือสมณะโคดมพุทธเจ้าหลวงปู่ถือว่าหลวงปู่เกิดมาได้พบพ่อผู้เลิศผู้ประเสริฐคือสมณะโคดมพุทธเจ้าหลวงปู่ถือว่าหลวงปู่เกิดมาไม่เสียชาติเกิด นั่นเกิดมาก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งได้ฟังอรรถฟังธรรมฟังเหมือนกับต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้าเลย นี่ไม่มีคำว่า พระพุทธเจ้านั้นจาก หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไปไปที่ไหนอีกเหมือนกับพระพุทธเจ้านี่ยังทรงพระชนอยู่เหมือนกับดูแลหลวงปู่อยู่ตลอดตลอดมีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะเป็นความศรัทธาที่ฝังลึกในพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่เป็นครูของสามแดนโลกธาตุจึงถือว่าเป็นวันพ่อ ที่เลิศที่ประเสริฐเป็นวันแม่ที่เลิศที่ประเสริฐที่ประเสริฐเป็นวันครูบาอาจารย์ที่เลิศที่ประเสริฐหาไม่ได้อีกแล้วนี่นี่ความศรัทธาที่มันฝังลึกมันย่อมที่จะเป็นอย่างนี้นั่นจึงตะเกียกตะกายขวนขวายในมรรคในผลในอรหัตผลตั้งแต่ครองฆราวาสมานี่จึงจึงพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เราก็ไม่สามารถรู้เรื่องบุญเรื่องบาปไม่สามารถรู้เรื่องมรรคผลพระนิพพานเลยนี่จึงถือว่าเป็นอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่มีพระเมตตาที่ครอบสามแดนโลกธาตุต่อกันมาต่อกันมาสมณโคดมพุทธเจ้า สองพันห้าร้อย กว่าปีเปรียบเสมือนปัจจุบันนี้นั่นเพราะธรรมพระวินัยเปรียบเหมือนหูตาของพระสมณโคดมพุทธเจ้าที่ดูแลลูกหลานอยู่ในสามแดนโลกธาตุไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเทวบุตรเทพธิดาตลอดพรหมโลกนั่นเหมือนพระพุทธเจ้าสมณโคดมพุทธเจ้าดูแลลูกหลานอยู่ไม่ได้จากไปไหน เหมือน ได้ฟังจากพระโอษฐ์แก้วของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดตลอดนั่น มรรคผลปรินิพพานจะไปที่ไหนล่ะ มันก็อยู่แค่เอื้อมอยู่แค่เอื้อมอยู่แค่เอื้อมนั่นเพียรพยายามเพื่อถอดถอนอาสวะความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะให้ได้อย่าให้มันหลงเหลือไว้ในจิตในใจไม่งั้นวันพ่อ ของสมณโคดมพุทธเจ้าก็ไม่เกิดที่ใจของพวกเรา แต่ถ้าเราสามารถถอดถอนความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะได้ วันพ่อของสมณโคดมพุทธเจ้าวันแม่ของสมณโคดมพุทธเจ้า วันครูบาอาจารย์ของสมณโคดมพุทธเจ้าก็เข้าสู่ที่ใจของพวกเราได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิทุกวินาทีหรือทุกขณะจิตนั่นทุกลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิตไม่มีคนอื่นมีแต่สมณโคดมพุทธเจ้ามีแต่พุทธเจ้าเท่านั้นทุกลมหายใจเข้าออกหรือทุกขณะจิตนั่นมีความสุขอยู่อย่างนี้ตลอดตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำเพราะถือว่าเป็นวันพ่อทุกวันวันแม่ทุกวันวันพระบรมศาสดาทุกวันวันครูบาอาจารย์ทุกวันมีความสุขที่มันเกิดขึ้นในใจที่มันฝังลึก ในความเคารพเทิดทูนในสมณโคดมพุทธเจ้าย่อมที่จะเป็นอย่างนี้อาบัติเล็กๆน้อยๆไม่คิดที่จะล่วงละเมิดไม่คิดที่จะทำลายรักษาไปหมดชีวิตทั้งชีวิตแลกได้เลยถ้าหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้ายังอยู่เพื่อโลกเพื่อสงสารต่อไป เพราะวันเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เลิศวันที่ประเสริฐเป็นวันพ่อแห่งชาตินั่นขอให้ลูกหลาน ชาวพุทธเราทั่วโลกเข้าใจด้วยว่าวันนี้คือวันพ่อวันแม่ วันครูบาอาจารย์ ที่รวมกันที่ใจของสมณโคดมพุทธเจ้า วันนี้ถือว่าวันเลิศวันประเสริฐวันที่เราได้พบหลักคำสอนของสมณโคดมพุทธเจ้าและเราได้รู้บุญรู้บาปได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ มีความแน่ใจตายใจว่า เราจะต้องถึงจุดหมายปลายทางแห่งมรรคแห่งผล แห่งโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ไม่สงสัยในปัจจุบันความเพียรพยายามตัวนี้จะส่งผลแห่งความสำเร็จด้วยเหตุว่าเรามีความศรัทธาที่ฝังลึกนั่น ถ้าเกิดความศรัทธาได้แล้วแสดงว่าอินทรีย์แก่กล้านี้หลวงปู่หลวงตารูปนี้เป็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาส ถือว่าวันพ่อของเรานี้มีวันเดียวก็คือพ่อที่ใจ วันไหนก็ตามเป็นวันเดียวแห่งใจที่เรามีความเคารพเทิดทูนในสมณโคดมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เราจะเพียรพยายามเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลเกิดให้ได้ในปัจจุบันนั่นถ้าเราไม่สามารถเกิดอ่าถ้าเราไม่สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลทรงอรหัตผลได้เราขอตายซะนั่นถือว่าอยู่ไปก็รกศาสนาหนักศาสนานั่น ก็เหมือนคนไม่ดีนะอยู่ไปก็รกโลกรกศาสนาหรือหนักศาสนาหรือหนักแผ่นดินคนไม่ดีก็หนักแผ่นดินนั่นพระไม่ดีก็หนักศาสนาหนักแผ่นดินอุบาสกอุบาสิกาไม่ดีก็หนักแผ่นดินหนักศาสนา นี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วยให้รู้ว่ามาที่ใจให้รู้จักกาลเทศะรู้พ่อรู้แม่รู้ครูรู้บารู้ที่ต่ำรู้ที่สูงรู้ว่าสิ่งไหนควรไม่ควรจึงจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ไม่ใช่ว่าร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลยิ่งวันที่ห้าธันวาคมให้ระลึกถึงพระองค์ในหลวงรอเก้าผู้ที่มีพระทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาทนุบำรุงพุทธศาสนาและประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองต่อมาต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันที่พระองค์เสด็จสวรรคตเข้าสู่ สวรรคาลัยเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคม นั่นก็นับว่า เราได้สูญเสีย พระหรือพ่อพระแม่พระ ของประเทศชาติหรือพ่อพระแม่พระผู้ที่ทนุบำรุงพุทธศาสนาไม่มีวันที่จะเรียกกลับมาได้ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งสมควรที่จะดูแลรักษาและปกป้องไว้ก็คือใจของตัวเองใจของเราเองที่เป็นชาวพุทธให้ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และให้ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ของสมณโคดมพุทธเจ้าผู้มีพระเมตตาครอบสามแดนโลกธาตุรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยปกป้องรักษาเอาชีวิตแลกได้ขอให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขอให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขอให้สถาบันเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงต่อไปงั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันมหามงคลขออำนาจพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าปกป้องประชาชนประเทศไทยให้มีความสามัคคีปรองดองกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือปกป้องประเทศไทยให้มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองปกป้องพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงและปกป้องสถาบันให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงต่อไปฟังแล้วก็น้อมเข้าสู่ที่ใจแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อจิตใจของพวกเราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งปัจจุบันและอนาคตขอโมทนาด้วยสาธุ เข้าใจนะ